สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้อง lotto VIP สูตรคือร้อยบนบวก8เล่นรูดล่างสูตรนี้นะคะร้อยบนบวก8มีเข้าหลายแบบเลยวิน 8 ตัวก็เข้าวินล่างเนาะ8ตัวก็เข้าวินล่าง 7 ตัวก็เข้ารูดล่างก็เข้าปัก10ล่างก็เข้าหลายแบบเลยนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะ เข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่ 26 จนถึงรอบที่ 30 นะ 1 2 3 รอบนี้เช็คสูตร หลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะ ก็สูตรคือร้อยบนบวก8นะคะ ใครที่มีโปรแกรมแล้วก็เอาตรงนี้ไปลงทุนเลย รอบที่ 31 นะ รอบที่ 30 เอารอบที่ 29 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 1 บวกค่าคงที่คือ 8 1บวก8ได้ 9 นะ เพิ่มไม่ได้ 3 ตัว มี 9 มี 0 มี 1 นะคะ อัพเล่นรูดล่างก็คือกดล่าง 19 ประตูตัดเลขซ้ำด้วยนะ ถ้าไม่ตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ 57 ตัว ถ้าตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ 51 ตัว แล้วก็สุ่มตัดออกอีก 1 ตัวเหลือ 50 ตัวนะคะ ข้อดีของรูดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะ ถ้าสูตรเรายังเข้านะ รอบที่ 30 ออก 3 5 6 3 1 รูดล่างมี 3 มี 1 ไหมมี 1 นะคะ 1 เข้าเราก็ได้ รอบที่ 31 เอารอบที่ 30 มาคำนวณ ร้อยบนก็คือ 3 บวกค่าคงที่คือ 8 3บวก8ได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 มานะเพิ่มให้ได้ 3 ตัวมี 1 มี 2 มี 3 รอลุ้นรอบที่ 31 นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ